ชมสวนแม่ปลูกต้นยางนาปลูกเห็ด
นี่ก็สวย
ไว้กินเอง
นี่จะเป็นพวกต้นยางนาของแม่ ปลูกไว้ ปลูกเห็ดด้วยนะทุกคน ต้นยางนาปลูกเห็ดด้วย ต้นจิก พวกเนี้ย เห็ดออกแน่นอน นี่ปลูกประมาณปีหนึ่งแล้วนะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เห็ดก็เริ่มออกแล้วนะ เห็ดก็เริ่มออกแล้วจ้า นี่ปลูก มีเชื้อเห็ดทั้งทุกต้นเลยนะ เห็ดเผาะ เห็ด ละโงก เห็ดอะไรพวกเนี้ย เนี่ย เห็ดออกทุกต้นเลยนะคะทุกคน ต้นเล็กๆแบบนี้มันมีหัวเชื้อเห็ดก็ขึ้นเลยนะ
ดอกกระเจียวกะมีเด้อจ้า